ไม่ได้ทำเมนูอะไรเลยครับแต่นี่ก็เรียกปลาลังเขียวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมชมปลาลังเขียวก่อนครับ อันนี้ก็เม็ด
นาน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 
หลังกับโซดาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เละ เดี๋ยวเละเละใช่ไหมเละ
เละ
เละเรียบร้อยแล้วครับเจน้ำแกงข้างใต้ครับ
เละ
อันนี้
ว่าเหมือนกัน
จิ้มไม่เละวะครับท่านผู้ชม
ครับครับ
จิ้มไม่เละเพราะว่าไม่มีเวลาทำไม่จม
นี่อะไร
ครับอันนี้น้ำเป็ด
เป็ด
น้ำเป็ดหรือว่าน้ำจุ่ม หรือว่า เดี๋ยวน้ำจุ่มตัว
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มตัวครับตัวตัด
ตัวตัดตัวตัดโอเคกินเลย
โอเคครับมาครับ
มาเลยมาเลยมาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับมา
<laughs>
ไอ้นี่เมนูนี้ เราท่านผู้ชมฟังก่อนคือเมนูนี้กินแล้ว
อาจจะ
อาจจะไปไหนก็ได้แต่เดี๋ยวครับผม
ครับ
อาจจะอาจแต่บ้านเราเดี๋ยวอาจเอายอมไปนี้เลยพี่
ครับ
เดี๋ยวปุ๊บไปแล้วพี่
กันเพื่อน
กันเปิ้ล
ฟุตบอล ไว้ดูดีเพื่อนก็มั้ง
โอเค
<laughs> กันเปื่อนโอเคจิ้มเลย
เดี๋ยวก็ไปจิ้มก่อนวะ
อย่ามาความร้อยผมก็ไม่จิ้มก่อนทุกทีเลย
มันครับ คือแต่กองร้อยนี่ก็ไม่ได้จิ้มก่อนครับ ปันปืนน้ำเองยัง อ๋อตัวป้อง กันนะวะครับ
อืม
อย่า สดนั้น
น้ำลายเรา
<laughs>
คือ น้ำจิ้มนี้ก็เป็นแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดต่อไปแต่ว่าเราเพิ่ม ตัว
เป็ดจะไหมครับ
เพิ่มตัวกันเนี่ย จะไปมันจะมีอะไรมากกว่าเดิม
ครับครับ โอเค
เรียกว่าแต่ไม่อาจจะได้ตัวตัดกันเลย
จะตัดเนี่ยกันใช้ตัวตัด
เฮ้ยไปไง
มากครับพี่ไก่
กับผมครับ
เอามา
ได้จอดไหนเลย
เดี๋ยวก็เป็นเสื้อไปป่ะเดี๋ยว
ครับครับ
อันนี้โยนปุ๊บเดี๋ยวอะไรครับเดี๋ยว
กับยังไงครับ
ครับ
อืม ยกเลยพี่ไก่
ครับ
ก็คุณครับกู
ครับ มาหน่อยหน่อย หน่อย
คือมันกับ
ครับ
เด็ดนะ
ไม่เข้าเลย
จอดรูปเดียวแหละจอดรูปเดียวแหละเปลี่ยนจอดแหละ
ได้จอดไหน
ป้องกันโควิด
โอเค
โอ้ยยอ น้องเองเป็นไงวะครับ
อย่า
อย่างนี้ดูดีเลยครับมาครับก็กินน้ำใบครับ อันนี้ใบนุ้นใบนุ้น
วัยนุ่น
เดี๋ยวไปลองก็อย่าปน
ไปนุ่น
ถึงไหมครับ
โดย
กับปัน
พี่ก็จบกันแล้วไปนั้น
กับ เดี๋ยวจัด ไม่จัดจะได้อันนี้กูเป็นก็อย่าเทือบป่ะเนี่ย
เทิบเทิบ
เทือบ
มันเข้ากันเมื่อว่าใบนุ่นไงนี่ มันมันใบนุ่นมันมัน
มัน มัน
คือใบนั้นมันร้อยครับ
มันด้วย
อันนี้ใบนี้มันต่ำเปลือ ใบนี้ เบียร์ตอนนี้
ก็ดีเลยไป
ไม่ปลือเขาบังคับให้กินมั้งไง
ใบใหญ่ใบใหญ่ครับ
หน้าออกลบมาแล้วกันว่า
นี่ปลานี่เดี๋ยวเขาตั้มปลาเค็มใช่ไหม
ใหญ่ครับปลาลังเขียวเนี่ยแต่ก็ต้องปลาเค็ม
ตั้มปลานีร้อยกัน
แต่ว่าซอสปกติบนเมืองประจักษ์เลย
อืม
ตั้มปลานีร้อยกัน
เป็นเบือครับ
เนื้อมันหวานนะเนื้อมันหวาน
โอ้
เจ็ดป้าบ้างพี่
ครับ
เนี่ยมันว่านนะใช่ปะ เดี๋ยวป้ากันเปื้อนยังเลยเหรอ
เนื้อหวานเนื้อหวาน
เจ๊มังนะ
เลยนี่ลูก มีอะไรกี่อย่างอยู่ด้วยนี่
ก็เนี่ยครับ
กินจะกินเลย
หัวเทียม น้ำปลาแล้วก็มีพริกแล้วก็ใส่ น้ำตัวตัวตัด
ตัว
ตัวตันโอ้เดี๋ยวกินกัน
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับแต่เพิ่มตัวตัด
ไก่ไก่ ไก่ไก่น้ำจิ้มหอย
ใช่ใช่ใช่
ประมาณน้ำจิ้มหอย
แบบเดียวกันครับถึงโดยความสดของปลาลังเขียวครับ
เอาจากเต็ง
ปกติเราจะพบในร้านจะแต่ว่าก็แห้งแล้วแต่วันนี้คือเราได้มันแบบสดๆเป็นเมนูชาวเล่อันนี้ก็เดี๋ยวเยี่ยนชาวเล่ครับ
เหลวกลางอก
เอากลางออก โอ้ญี่ปุ่นรอง
ญี่ปุ่นลอง
ตู้เมนูนี้ครับไม่เลยเป็ดนะครับ นี่พวกเคยกินเมนูนั้นมาเดี๋ยว
มาไม่กินดิไม่กินดิไม่กินดิมาดิมาดิ
นี่ครับนี่
กินเมนูนั้นมาเดี๋ยว
มาดิมาดิมาดิ
ไม่ได้ใช่ไหม ไอ้มันครับ พวกเคยไม่กินเมนูที่
ไม่กำไรกันนะเรา
ท่านผู้ชมครับรับประทานปลอมๆกันครับ ครับ โอ้ สุดๆเลยใช่ไหม
เป็ด
มันก็เองกันเลยเหรอ
ร้อยอ่ะ
เดี๋ยวก็เรียนปอนครับ
เนี่ยถ้าทำปลากิมมันไต่ทีเนี่ยปลานี้นะ นี่ ก็
เดี๋ยว เกลือมั้งเกลือมั้งครับ
เกือบหมดแล้ว
ไปแกไปรุ่นแกนะ
เกี่ยว วันหน้าหรือวันยางครับ
ไปรุ่นแก ไปรุ่นแกไปรุ่นแก
นี่ อันนี้เดี๋ยวโกมิดก็เนี่ยจัดอีกที ก็เนี่ยซ้ำอีกครั้งครับพี่
ครับครับ
เดี๋ยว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 ผมไม่ร้องเลยมันไม่
มันไม่ถึงจุดแล้วเลย
อ๋อ
มันถึงก็ไม่ทำไมก็เดินกินนะ
ได้ได้
มันร้องเลยมัน
ได้ได้ครับได้ครับ
การบนลาวตะแก่นเลย
มันมาเลยเลย
เป็นก้อนโย เป็นก้อนโย
อย่าพอดีเลยครับท่านผู้ชมอย่าไม่ต้องโอ้
เอ็นดูพี่บ่าวผมนะ
ครับครับครับ
เหมือนกับตำหมัดเลย
ก็เดี๋ยว
เอ็นดูพี่บ่าวผม
ท่านผู้ชมครับรับประทานรวมๆกันครับเดี๋ยว อย่างว่าดีๆเดี๋ยวก็จะทำสู้ได้ดูครับผมวันนี้ไม่มีเวลาหน่อย พอหลังจากเราต้มโจยตีนุ่มมาได้แล้วว่าเด้อซึ่งก็ไม่มีเวลาเลย หรือก็เนี่ย
ไม่มีเวลาเลย
จิ้มก่อนครับผม
มัน ไปเลยครับ
โอ้ เปื่อยเลยเดี๋ยว
นะตัก
พอเราใช้ไปนู้นนู้นพอมันเลือกปลามันเยอะเปื่อย
ไปเรียกว่าเดิม
อ่า
จะไปว่าเดิม
มันเกี่ยวง่าย
เกี่ยวไง
เหมือนกับไก่ๆว่าเราทิมเครื่องได้เกลือไปได้อยู่นั่นแหละ
เกี่ยวไงเกี่ยวไง
ขนาดนั้นเลย
มันจะมีความมันเพิ่มขึ้นมา
ครับ โอ้นี่ก็เรียกว่าเป็น อะไรภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย
รสชาติน่าจะออกแบบคนตายบอกคนตายจบปักโน่อย่างนั้นเนี่ยไม่กิน
ครับ ปลาลังเขียวเนี่ยมันมีความสดกับรสจัดออกหวาน ปลาเล่กินดิบได้ครับท่านผู้ชม
ครับ
ปลาเล่นี่สามารถกินดิบได้ซึ่งจะมีความหวานความเผ็ดความมันเปรี้ยว ไอ้ยาเข้มปลายๆสุดยอดนะครับผม
ไม่เรียกว่าเพชรมังเออ
ครับ
ไม่เนี่ย
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
เนี่ยได้ตัดกันนิดนึง
ครับเดี๋ยวจะให้ตากล้องครับ
อืม
จะตากล้อง เดี๋ยวก็ไม่ก็อย่างนะครับ
ก็กินเองได้ไหมอ่ะ
ไม่ครับ
<laughs> ก็กินเองได้ไหมอ่ะทำไมเนี่ยทำไมกันเรียกเรากันว่าทำไม
ใส่หน่อยแต่ก็หน่อยกันผมอยากได้ปะนี่ ได้ปะนี่มันนะ
<laughs> โอ้
ใบนุ่นนี่เป็นตัวตัดเลี่ยนเลยเหรอ
อย่าทำมันนั่นเลย
ได้ปะนี่ได้ปะนี่
อย่าทำมันนั่นเลย
เดี๋ยว
ไม่ว่า
เอ้
มาก็ไม่ได้
น็อต
ย
เนี่ยนั่นจะปุ๊บว่าดู
โอเคครับน้องกัน
ครับ
ปุ๊บรู้นี่
ลองจิ้มเราจัดเลยเป็นว่า
อันนี้ อาหารญี่ปุ่นนะอยู่ตรงนี้สาหร่ายหลัดตรงนี้ตรงกลางที่หนึ่งมันเลย
อันนี้บนเนี่ยครับ ครับ
อืม
หรือบ้างครับรสชาติ
อืม ไม่เร็วเลย
ครับ หรือบ้างครับ
ร้อยไปเลยเหรอทำเอง
ครับมึงนำตามมึงนำตาม โอ้โอ้ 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 ไอ้ยาขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
ดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เป็นโรยยังไง
โอ้ยสุดยอดเลยพี่
โคแบบ
มันไหนต้องคำอยู่ไหม
เปรี้ยวๆนะ
ยังได้ไหมเนี่ย
อย่างเลย
โอ้ได้ยังเลยจัดไหมเดี๋ยวจัดไปให้เค้กผู้มีเกือกที่อยู่หน้าบ้านเรา โอ้นี่เต็มครับ ผมมีเต็ม
ผมไม่รู้ไป
<laughs> อันนี้บีวีกลมหรือบีวีแบนครับผม
อุ้ยกัก
เนี่ยมึงกินเนี่ย
กี่กัก
ร้อยแบบไหน
ร้อยร้อย
สุดยอด
ผมเนี่ยเพิ่งกินไปนู่นเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเขากินได้
โอ้
ไม่รู้ที่เราเนี่ย
ผมก็จะว่าชมปลาลังเกี้ยว ไอ้ยา
ไม่อยากเลยตายนะลูกผมได้
ตึงคนทำนี่หนังกันนี่หนังกัน
ไม่เดี๋ยวผมเข้าใจว่าใช้ไอ้ผมรูดว่ะ
อ๋อ
ตกลงปีว่าออกคิดตั้งนานเลย
ไอ้ยาร้อยกับท่านผู้ชม ปลาลังเกี้ยวนี่ สั่งมาจากจังหวัดสตูลครับสั่ง โดยคุณ วุฒิสตูลครับ
ผมว่ามันเป็นไรที่เลยนี่ไรเยอะเลยไร
ใส่เยอะครับผม
นี่ได้เยอะอยู่กลางไรตอนไหม
ครับผมอันนี้โอ้ยมีเต็ม
ใช่กัน
นี่น้องวุฒิจัดมาให้เหมือนกันครับผมสั่งตรงมาจากจังหวัดสตูลครับท่านผู้ชม
แขนเนี่ยพ่อ
พ่อ
ไอ้ยา
อาหารญี่ปุ่นนะ
ร้อยวะ
จัดจัง
ปีก็แบบเดี๋ยวไม่ต้องเล่นเลยดิ แบบลองเล่น
เองโก้กินเองได้ลงกันได้
ลองเล่นลองเล่น ลองเล่นว่ะบัดเบิ้ม คือผมนึกถึงอาหารแมวน้ำเหรอ ครับเป็นว่าไง
วันนี้ไม่กินข้าวที่ใจได้ร้อยไปเลย
โอเค พอ
เนื้อมัน
นุ่ม
นุ่ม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 เต็ดคือต้องเข้าใจความบางของเนื้อมันนะแต่มันหวานได้ความหวานมันเนื้ออาจจะไม่หมากเหมือนปลาอื่นแต่ว่าความหวานความอะไรมัน
มันพูด
คือกัดตึ้งกรึบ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 เลยครับผม
คือเป็น
เน้น ที่มา
นัวนี้
นักเน้น